อย่างที่ว่าครับเราก็เห็นว่าผลงานสวาทแคทที่ผ่านมา ตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาและตั้งปลายฤดูกาลที่แล้วก็ผลงานจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับวันนี้ทางผู้บริหารก็คงต้องตัดสินใจนะครับว่าอาจจะต้องเปลี่ยน เปลี่ยนทีมงาน นะครับก็ซึ่งวันนี้ ผมก็ได้รับ ได้พยายามที่จะประสานกับทางทางทีมบริหารทางบอร์ดบริหารว่ามีความจำเป็น นะครับที่เราอาจจะต้องเปลี่ยนโค้ช แล้วก็ผู้ช่วยต่างๆเพื่อให้ทีมมันดีขึ้นเพราะมันเหลืออีกประมาณสัก สิบสี่ สิบ สิบสามแมตช์
อืม
นะครับก็มีความจำเป็น นะครับก็ก็เลย ตัดสินใจ ไป ใช้สองโจ วันนี้ใช้สองโจสู้ศึก เลขสองของสวาทแคท นะครับทั้งโจบาซ่าแล้วก็โจ
อืม
โจโค้ชโจเก่านะครับใช้สองคนผนึกกำลังกัน นะครับ
อืม
ครับพี่โจจะเข้ามาพี่โจจะเข้ามาทำงานเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่ครับพี่
วันนี้เลยครับพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้เช้า
อืม ค่ะ
หลังจากนี้ไปทั้งสองโจจะคุมทีมสวาทแคททั้งคู่ ก็จะเป็นการผนึกกำลังโจเดียวไม่ใช้ใช้สองโจเลย
อืม แสดงว่า สอง โจนี่เด้งกลับมาแน่นอน
ก็ ผมก็หวังเป็นอย่างนั้นก็อยากถึงฝากถึงแฟนบอลนะก็อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งรู้สึกผิดหวังกับสวาทแคทนะฮะ ก็อยากให้กลับมาช่วยกันเชียร์เพราะเสียงเชียร์จากแฟนบอลเนี่ย คือกำลังใจที่สำคัญที่สุดนะครับ ไม่ใช่สองโจจะสี่โจ ห้าโจถ้าวันนี้ไม่มีแฟนบอลมาเชียร์ผมว่ามันก็ มันก็ไร้ค่า
อือฮึ
ตั้งเป้าหมายไว้ไงบ้างครับเพราะว่าเรายังอยู่ในโอกาสที่มันจะเสี่ยงตกชั้นอยู่
คือ อันดับแรกเลยก็คือเราต้องรอดพ้นจาก โอกาสที่เราจะมีโอกาสตกชั้นก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปมองถึงอนาคตว่า เราพยายามจะขยับไปไปถึงเลขตรงไหนได้
อืม
นะครับเราเคยทำเลขเจ็ดเราก็เคยทำมาแล้วเลขเก้าเราก็เคยทำมาแล้วนะครับแล้วก็สังเกตสวาทแคทก็จะเป็นอย่างนี้ ลุ่มๆดอนๆมา <laughs> ปลายๆก็อาจจะ เป็นเขาเรียกม้าตีนปลายนะครับแต่ว่าวันนี้ก็พยายามคาดหวังว่าอย่าเป็นม้าตีนปลายเลยเป็นตีนต้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็เดี๋ยวก็ต้องให้ทีมใหม่ที่เขาจะเข้ามา ช่วยจัดการเนี่ยดู นะครับก็ ก็ไม่ได้ว่าอะไรโค้ชเก่านะก็ขอบคุณที่เขาดูแลมาตลอดนะครับ
มีการปรับเปลี่ยนในเอ่อนอกจากหัวหน้าผู้ฝึกสอนแล้วส่วนกระบวนการเอ่อผู้บริหารมีการปรับเปลี่ยนไหมครับตรงนี้
ก็มีฮะก็ตอนนี้ผู้บริหารก็อาจจะมีเรื่องของคนคุมทีมวันนี้ผมก็ไปเรียกเมธีกลับมานะครับเมธีซึ่งเคยเป็นอดีตนักฟุตบอลของโคราชเรานะครับ ก็ให้มาช่วยเป็น ดูแลน้องๆในทีมที่เป็นนักบอลไทยและฝรั่งนะครับผมว่าการสื่อสาร ในทีมด้วยกันมีความสำคัญและคนที่เคยเป็นนักบอลเนี่ยเขาจะรู้ว่าจะต้องทำยังไงอะไรยังไงเนี่ยก็เลยเรียกเมธีกลับมาให้มาช่วย
แล้วคุณเทวัญกลับมาดูทีมเต็มตัวไหม
คือคือผมกับอย่าบอกว่าจะมาเต็มตัวคือผมมาช่วย นะครับคือทางบอร์ดก็ปรึกษาผมแล้วเออ
ค่ะ
ไหนๆช่วงผมก็อยู่โคราชตลอดอยู่แล้ว
อืม
ก็ให้ผมกลับมาช่วยดูว่าอะไรที่มันผมพอที่จะเข้ามาทำให้ทีมมันดีขึ้นก็พร้อมแต่ไม่ได้หมายว่าผู้บริหารชุดเก่าไม่ได้ทำยังทำอยู่ผมมาเสริมให้แค่นั้นเองฮะ
แต่เสียงเรียกร้องเทวัญกลับมาดังสนามดัง
ก็
ทั้งสนามนะ
ขอบคุณนะแฟนบอลที่ยังไว้ใจนะฮะ ผมก็คิดว่าก็พยายามจะทำดีที่สุดนะฮะก็วันนี้ก็บอกแล้วว่า ทุกคนก็ฝากความหวังไว้กับทีม
ค่ะ
นะครับแล้วก็ภาระหนักที่สุดก็คงไปอยู่กับสองโจเนี่ย
ค่ะ
นะครับที่จะในการที่จะทำให้สวาทแคทมาพื้นแต่ยังมีเวลา
ค่ะ
นะครับแล้วจริงๆตอนนี้เราก็ยังไม่ได้ตกชั้นนะ
อืม
แค่อยู่ปิ่มๆแค่นั้นเองฮะยังมีเวลายังมีเวลา
ฝากถึงคนโคราชและแฟนสวาทแคทหน่อยค่ะ
ครับก็อย่างที่ว่านะครับอยากให้ชาวโคราชนะครับแล้วก็โดยเฉพาะเป็นแฟนบอลสวาทแคทครับอย่าเพิ่งหมดหวังนะ เรายังมีโอกาสอีกเยอะยังมีแมตช์อีกต้องสิบกว่าแมตช์นะครับ ผมก็มั่นใจฮะแล้วก็คนที่อยู่เหนือเราก็ไม่ได้ห่างจากเรามาก นะครับผมผมผมมั่นใจผมมั่นใจพยายามจะทำให้ดีที่สุดแล้วกันนะ
ขอบคุณมากครับคุณเทวัญครับ
ครับขอบคุณมากนะ
ค่ะ